สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ปุ๋ยมีเคล็ดลับดีๆของตัวเองจะมาฝากค่ะแล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงของตัวเองด้วยเริ่มแรกเลยนี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนารียานั่นเองทำไมถึงรู้จักตัวนี้แล้วก็กล้าที่จะมาแนะนำเพราะว่าตัวปุ๋ยเองทานจริงๆแล้วเห็นผลดีมากๆค่ะตัวนี้นะก่อนหน้านี้ก่อนที่ปุ๋ยจะมารู้จักตัวนี้ปุ๋ยเป็นคนที่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออกมาจากน้องสาวแล้วก็ขาดความมั่นใจมากๆค่ะไม่กล้าเจอเพื่อนไม่กล้าเจอแฟนเลยแต่พอทานตัวนี้ไปอ่ะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยปัญหาที่เราเจอมันหายไปไม่ว่าจะเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์หรือว่ากลิ่นอับต่างๆที่มันมาจากน้องสาวและที่สำคัญเลยค่ะหน้าอกมันขยายใหญ่มันเต่งตึงขึ้นจนแบบคนรอบข้างทักเลยนะว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมหน้าอกมันถึงดูเต่งตึงขึ้นทำไมมันดูขยายใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยใส่อะไรก็มั่นใจขึ้นค่ะแล้วก็รู้สึกได้เองเลยว่าทานตัวนี้แล้วว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงค่ะเพราะว่าตัวนี้สารสกัดของเขามาจากสมุนไพรที่อัดเม็ดมาด้วยนะคะแล้วก็ดูดซึมไวนะคะถึงห้าเท่าเลยทานง่าย หนึ่งถึงสอง เม็ดก่อนนอนเท่านั้นเองแล้วก็ทานเป็นประจำเห็นผลเร็วแล้วตัวนี้นะยังเหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดด้วยที่จะทำให้มดลูกเข้าอู่โดยเร็วเลยเหมือนสิบสี่อีกครั้งแน่นอนตัวนี้คือพอทานไปแล้วมันจะทำให้น้องสาวฟิตกระชับนั่นเองแล้วก็ไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ตกขาวหายแน่นอนค่ะแล้วมันยังช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายของเราด้วยใครที่ชอบปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆเนี่ยไอตัวนี้มันจะช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้นะแล้วก็ทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยมาปกติแล้วก็สามารถทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยขาวเปล่งปลั่งดูมีออร่าดูมีน้ำมีนวลด้วยก็เรียกได้เลยว่าแค่กระปุกเดียวเนี่ยมันได้ทั้งภายในและภายนอกเพราะว่าตัวปุ๋ยเองเนี่ยทานแล้วแนะนำไปหลายคนแล้วทุกคนกลับมาซื้อซ้ำทุกคนเลยว่านารียาตัวนี้ทานแล้วเห็นผลจริงๆแล้วก็เหมาะสำหรับปัญหาภายในสำหรับผู้หญิงด้วยเนาะใครนะคะที่ตอนนี้กำลังกังวลใจในเรื่องของน้องสาวไม่ว่าจะเป็นอกไม่ฟูรูไม่ฟิตน้องสาวไม่กระชับมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ก็นี่เลยค่ะนารียาตัวนี้ตอบทุกโจทย์ปัญหาแน่นอนใครที่สนใจเดี๋ยวปุ๋ยจะทิ้งช่องทางการติดต่อของตัวนี้เอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ